ป๊อปมีเลือดออกทางช่องคลอดค่ะ ไหลออกมาเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นประจำเดือนอะแต่ว่าสีเข้มๆอะเป็นน้ำออกมาแบบหยดออกมาได้ซับได้ประมาณ3ครั้งอะคือตกใจมาก ตกใจจนแบบทำอะไรไม่ถูกแล้วก็กังวลว่าลูกเราจะเป็นยังไง ก็เลยถามคุณหมอค่ะว่ามันเกิดจากอะไร คุณหมอก็บอกว่า
ก็ถ้าเกิดว่ามันเป็นเลือดออกในช่วงการตั้งครรภ์ในช่วงแรกนะครับทางการแพทย์เขาจะเรียกว่าเป็นภาวะแท้งคุกคามนะหรือว่าเป็น threatened abortion สิ่งที่ต้องทำเลยก็คือจะต้องมาดูก่อนว่ามีความผิดปกติในถุงการตั้งครรภ์หรือเปล่า เด็กปกติไหมหัวใจเต้นหรือเปล่านะครับสิ่งนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ผมกังวลมากก็เลยต้องรีบมาอัลตราซาวด์ดูนะครับและที่สำคัญหลังจากที่อัลตราซาวด์ครบถ้าเกิดว่าไม่ได้มีความผิดปกติอะไรเนี่ยส่วนมากแล้วน่าจะเกิดจากการที่ฮอร์โมนในร่างกายฮอร์โมนที่เกิดจากการตั้งครรภ์เนี่ยมา support การตั้งครรภ์ได้ไม่พอ ก็ควรที่จะต้องฉีดยากันแท้งเพื่อป้องกันการหลุดไว้นะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวเราต้องมาอัลตราซาวด์ดูก่อนว่า เราจะ เห็นยังไงนะครับ ลุ้นมาก